Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
สวัสดีค่ะ CUPIDSJ นะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอุปกรณ์ Apple ทั้งหมดที่เรามี การรีวิวแบบว่าของคนที่แบบไม่มีความรู้เรื่องไอทีนะ คือซื้อมาใช้งานเป็นไงบ้าง ใช้งานคุ้มไหม คุ้มราคาไหม อันนี้เราจะเรียงลำดับจากที่เราซื้ออย่างแรกจนถึงอันล่าสุดนะ Ipad Air อันนี้เป็นอย่างแรกก็คือ Ipad Air เนี่ย ตอนนั้นเราซื้อเพราะเราเรียนอยู่มหาลัยปี 4 ก็เป็นช่วงที่โควิดเข้ามาใหม่ๆ เหมือนตอนที่เราเรียน Ipad อะสำคัญกับการเรียนมาก เพราะว่าส่วนมากจะเน้นเป็นการเรียนออนไลน์ใช่ปะพวกชีตอะไรเงี้ยที่อาจารย์ให้ไฟล์มาก็คือสามารถทำใน Ipad ได้เลย ซึ่งตอนซื้อ Ipad อะก็คือซื้ออันนี้มาพร้อมกันเลยก็คือ Apple Pencil แต่ว่า Ipad Air ที่เราซื้ออะเป็น Ipad Air รุ่น C3 นะ สีที่เราซื้อมาก็คือสีทอง แต่ว่าความสีจริงอะออกมาแบบประมาณ rose gold ตอนนั้นอะซื้อมาใช้เรียนเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากเว้ย เพราะว่าเมื่ออาจารย์ส่งไฟล์มาใช่ป่ะ เราก็คือสามารถใช้ Apple Pencil นะ ก็คือแบบเขียนได้เลยไฟล์ส่งงานอะไรอย่างงี้น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องที่ 2 ได้เลย แต่ถามว่ามันแทนโน้ตบุ๊กได้ไหมก็คือแทนไม่ได้นะส่วนตัวเรา ตอนนั้นซื้อมาในราคา 17,900 บาท Apple Pencil อันนี้ราคาน่าจะ 3,000 ใช้สิทธิ์นักศึกษาซื้อมันเหลือ 3,100 ตัวน้องก็คือแบบว่าเวลาชาร์จดึงตูดใช่ปะดึงตูดแล้วก็คือจิ้มได้ แต่ว่าที่จริงอ่ะเขาก็มีที่ชาร์จของมันให้นะ แล้วก็เสียบกับสาย Lightning ได้เลยมา iPad กับปากกาคุ้มมากต่อมา แล้วก็อันนี้ Airports อะคือณช่วงนั้นอะก็เป็นหูฟังไร้สายที่แบบเหมือนเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมคนใช้เยอะมากด้วยความที่มันสะดวกด้วยมั้งแบบพอมันเป็นไร้สายพอเราใส่ในโทรศัพท์อะมันก็จะเชื่อมเลยเว้ยอันนี้พูดเลยว่าเสียงดีมากเหมาะมาก แล้วก็ต่อมา iPhone 11 iPhone 11 อ่ะ อันเนี้ยเราซื้อให้ของขวัญวันเกิดตัวเองปีที่แล้วเว้ย ก็คือเราเพิ่งเริ่มทำงานใช่ป่ะ เราก็เลยซื้อ iPhone 11 ก่อนหน้านี้เราใช้ Samsung แล้วเราก็ไปใช้ iPhone 7 แล้วก็มาใช้ iPhone 11 แต่ว่าตอนนี้คือน้องแบบช็อกไปแล้ว เพราะว่าเอาไปเล่นในน้ำ ตอนนั้นอะซื้อมาเดือนกุมภาใช่ป่ะ เดือนเมษาพังเลยเว้ย ถ้ามีใครอยากรู้ว่าประสบการณ์ว่า iPhone โดนน้ำเราซ่อมเป็นเดือนอะ จนแบบเปลี่ยนร้านซ่อมอะแล้วก็กลับมาติดประมาณ 3 วัน ตอนนั้นค่าซ่อม 8,500 แล้วก็เจ๊ง <laughs> แต่ว่าที่ร้านเขาก็ คืนเงินให้เรานะ ต่อมาน่าจะเป็นอันนี้เลย แล้วก็พอ iPhone 11 พังใช่ป่ะ เราก็เลยซื้อ iPhone 12 Pro Max เราลืมบอกราคาป่ะ <laughs> อันนี้เรา Airports อันเนี้ยเราไม่ได้ซื้อ เพราะว่าตอนนั้นนะมันเป็นโปรที่ซื้อ Ipad แล้วก็คือแถม Airports ก็เลยอันเนี้ยเหมือนได้ฟรีมาเลยเว้ย อันนี้ iPhone 11 ที่ซื้อมันประมาณ 20,000 กว่าบาทจำราคาแน่ๆไม่ได้อะเพราะว่าอันนี้รุ่นมันเป็น 128 GB เพราะว่าเราอะที่เคยซื้อ Ipad มาใช่ป่ะ มันเป็น 64 GB ตอนนั้นเราก็คิดว่ามันพอเว้ย แต่พอใช้งานจริงๆอะแม่งก็ไม่พอ ก็เลยพอหลังจากซื้อ Ipad ขั้นต่ำคือ 128 GB หมดเลย ความรู้สึกเราอะคือซื้อ iPhone 12 ใช่ป่ะ แล้วเหมือนเพิ่มเงินอีกนิดนึงอะได้ 12 Pro แล้วก็ส่วนต่างที่เพิ่มความจุไปด้วยอะโอ้ไหนๆซื้อ iPhone 12 Pro แล้วก็ซื้อ 12 Pro Max ไปเลยเพราะว่าก็คือจะได้แบบทีเดียวจบ แล้วก็จบจริงๆ อันนี้ตอนซื้อนะ 39,900 บาท แล้วก็ต่อมาเป็นนี้ แต่อันนี้จะไม่รีวิวนะ เพราะว่าที่จริงอะเราขายอันนี้ไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้น ก็เลยขายเพราะเราจะเอาเงินไปซื้อ อันนี้ก็คือ Apple Watch อันนี้เราซื้อเป็นของ SE นะ แล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้น footage หาย ก็คือพยายามหาแล้วหาไม่เจอก็เลยไม่เป็นไรจะถ่ายใหม่แล้วกัน ก็สุดท้ายที่ยังไม่ได้รีวิวก็คือ Apple Watch ก็คือ Apple Watch อันนี้ที่เราซื้อมานะ เดี๋ยวเราอาจจะอธิบายอีกรอบก็เป็น Apple Watch SE สี อันนี้มันสี rose gold หรือสีทองอะนั่นแหละ ก็อันนี้มันเป็นหน้าปัด44ใช่ปะเอาจริงตอนซื้อมาคือซื้อมาเพราะว่าอยากให้มีอุปกรณ์ Apple ให้มันครบๆกันนั่นแหละ แต่เพื่อนที่ออกกำลังกายเราใช้อะเราว่าคุ้มนะ แต่คือเราอะไม่ได้ออกกำลังกายใช่ปะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คุ้มขนาดนั้น เพราะหลักๆก็คือเอามาแบบดูการแจ้งเตือน เอาไว้โทร เอาไว้ฟังเพลง อ๋อ เครื่องคิดเลขก็ใช้บ่อย เพราะว่าบางทีก็เดินหาเครื่องคิดเลขไม่เจออะไรเงี้ย โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ iPad Airports iPhone Apple Watch Apple Pencil โอเค แล้วก็อันนี้มีใครแอบเห็น <laughs> อันนี้คลิปต่อไปเราจะมา unbox iPad Pro M1 2021 เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย